น้ำมันเครื่องเอาเป็นแบบอะไรครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งเคยใส่เบอร์ใดไอ้
ล่าสุดเปลี่ยนของอะไรเปลี่ยนอยู่นี่
เป็นอยู่นี่บ่ครับ มีเลอาวาโวลีน ลิควิดโมลี่ลาแคม
วาเวอรีนกันเลย
วาโวลีน สังเคราะห์ร้อยกึ่งสังเคราะห์ถ้ากึ่งสังเคราะห์ผมมีอยู่2เบอร์ เบอร์40เบอร์30สังเคราะห์ร้อยเบอร์30ครับ แถมเสื้อลานตัวหนึ่ง40โอเค
รอบก่อนน่าจะเปลี่ยนไปเลย
แต่ว่า
มัน150,000 โลละ
ถ้าเป็นรีโวผมแนะนำ8 ลิตรเลยพี่ผมแนะนำให้เพิ่มลิตรหนึ่ง พี่จะเอาบ่แต่ว่า7 ลิตรก็ได้
เอาแค่ 7 ลิตรก็ได้เพราะว่าอันนี้
เพราะ
รอบก่อนก็น่าจะเติม
ครับ10,000 โล ให้ผมเช็คยังเพิ่มเติมบ่พวกใส่กอง
ใส่กองเพิ่งเปลี่ยนไปไม่ต้องเช็คก็ได้ครับ
พวกกองโซล่ากองนี้กับบ่เช็คเนาะโอเคครับ นั่งรอสักครู่เลยพี่ เสื้อแถมเสื้อตัวหนึ่งเอาเป็นใส่อะไรครับ 2XL ป่ะ
ตั้งปี
โอเค
ไม่แน่ใจ
4XL เอามาให้ไอ้เบิ่ง ต้องได้เพิ่มพี่ ใช่
เพิ่มเท่าไหร่
100
เป็น1,700
ใช่ ถ้า1,600ชุดนี้ ขาแบบนี้อ่ะพี่ มันจะเป็นสีไทเทดำกับไทเทน้ำเงินแบบนั้นนะพี่ 1,600สวัสดีครับพบกับผมนะครับสร้างฝ่ายนัดอะไหล่ซิ่งวันนี้รีโวนะครับมาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเป็นน้ำมันเครื่อง วอลเวอรีนนะครับ 10W40 คันนี้เลขไมล์แสนกว่าโลนะครับ น้ำมันเครื่องพร้อมกรองครับ7 ลิตร มีวัดบูทนะครับเพิ่มเติมวัดบูท หน้าดำเข็มทองนะครับ รอ ในรายการน้ำมันเครื่องก็มีเสือหลานแถมให้ตัวหนึงนะครับ สีแดงแบบนี้นะครับเสือหลานเดี๋ยวทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกกันนะครับเบื้องต้น
นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการ ใช้เหล็กดูดน้ำมันใต้ท้องอ่างนะครับ นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการใช้เหล็กดูดนะครับ ดูดน้ำมันใต้ท้องอ่างนะครับ นะครับ ก็จะไหลออกมาแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการ mark นะครับ mark น็อตใต้ท้องอ่างนะครับ เป็นการเช็คงานนะครับผม เห็นอยู่เห็นอยู่ นะครับ
ทำการเติมเลยนะครับ วาโวลีนกึ่งสังเคราะห์ 10W40 เหมาะสำหรับรถใช้งานหนักนะครับรถของรถรั่ว
นะครับ ตอนนี้ช่างเราก็กำลังทำการติดตั้งวัดบูสอยู่นะครับ ในการติดตั้งนะครับ ก็ใส่ท่านอนแบบนี้นะครับ
นะครับ เดี๋ยวจะมาเช็ควัดค่า น้ำมันเบรกนะครับก็คือจะมีเครื่องวัดนะครับ เครื่องตรวจเช็คว่าค่ายังใช้ได้ หรือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานบ่นะครับขีดล่างครับขีดล่างโอเค ขีดระหว่างช่องกึ่งกลางนี่ก็เริ่มเตือนนะครับ นะครับขึ้นเตือนแล้วนะครับสำหรับน้ำมันเบรก 2.1% ยังใช้ได้นะครับ แต่ว่าขึ้นเตือนแล้ว รอบหน้านะครับ10,000 โลอาจจะ แนะนำลูกค้า flushing ระบบเบรกนะครับ หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ โอเคนะครับ 2.1 เช็คให้เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะเช็คลมยางต่อไปนะครับผม นะครับสำหรับลมยางก็จะเช็คให้ซ้ายขวานะครับ เพราะว่าเป็นรถคอกรถบรรทุก 40 PSI หรือว่า 40 ปอนด์นะครับเดี๋ยวมาเบื้องข้าง จะเช็คให้ทั้ง4ล้อเลยนะครับ ถ้าแม่น ห่างกันหลายหรือว่ายางรั่วยางซึม ก็จะแจ้งลูกค้านะครับผม โอเคข้างหน้าท่อกันนะครับเดี๋ยวเช็คข้างหลัง อันนี้คือเป็นบริการฟรีนะครับ ของทางร้าน เช็คพวก น้ำมันเบรกน้ำยาหล่อเย็นจังซี่ก็เช็คให้ฟรีนะครับ100เกือบๆ 110นะครับ เช็คลมยางก็ฟรีเดี๋ยวไปเบิ่งติดวัดบูสนะครับกำลังติดวัดบูสอยู่ เอา นะครับ ส่วนวัดบูสนะครับ กำลังทำการติดตั้งนะครับ เดินสายลมสายไฟชุดไฟนะครับ มาตรฐานนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จ จะให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ หลังจากที่สตาร์ทแล้วนี้นะครับก็จะมาเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับผม ก่อนที่จะส่งงานลูกค้าก็จะต้องเช็คนะครับ สำหรับคันนี้ รีโวนะครับ น้ำมันเครื่องใหม่นะครับใสกริบเลยนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผม คันนี้ใส่ของวาโวลีน ก็มีเช็ค ให้ฟรีนะครับ เช็คคือยังห่วงนี่ยาหม้อน้ำนี่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับน้ำมันเบรกก็เช็คให้แล้วเรียบร้อย เป่าใส่กรองใส่ยังครับกรองโซล่าเพิ่งเปลี่ยนมาบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยว เช็คงานส่งงานลูกค้าเลยนะครับผม นะครับนี่วัดบูสติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีไฟนะครับ ไฟไว้ต่อซองยามแลงครับ เป็นสีฟ้าไอบูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวส่งงานลูกค้านะครับสำหรับ คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องติดวัดบูสนะครับแถมเสือลานตัวหนึ่งครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระยะก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับเอารถเข้ามาเช็คได้นะครับร้านอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับผมโอเคขอบคุณครับ